สบายดีพ่อแม่พี่น้อีงโดยเนาะกลับมาพบมาพ้อกับช่องบ่าวต้าคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมาต่อพ่อแม่พี่น้อง
สบายด โดย
มาต่อเนาะแม่นมาต่อ
EP 2วะ
EP ที่2เพิ่นว่า
<laughs> น่าจะเป็น
เนาะว้ายเนาะ
EP แหละหลายขั้นตอนโพด
กะ ว่าสิพากันเมื่อแหละเนาะกะแต่อยากกินกระปุ้นเนาะอยากกินข้าวพ่อแม่พี่น้อง
หิวข้าว
กะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ มากินกระปุ้นซะก่อนพ่อแม่พี่น้องมาเด้อเนาะมากินกระปุ้นนำกัน
ข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนเนาะ
น้องจีนเอิ้นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นกินได้เนาะสาวพี่เพิ่นกินหลายบ่อยากเอิ้นนี่โอ้โต
อ้าวก็เอิ้นอยู่มาเด้อกินข้าวปุ้นนำกันเด้อ
เอิ้นอยู่เพิ่นว่า โดยเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลยเนาะ
โอ้ แต่ก้อนเลือดก้อนบักใหญ่อย่างนี้ค่ะ
มาเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขู่สู่คนเนาะพี่น้องทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทย
แม่น
ทั้งต่างประเทศเนาะก็มากินกระปุ้นนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ท้องไปละ เพิ่นมากินข้าว
วอร์มก่อนเนาะวอร์มก่อนเมื่อจะกินข้าวเนาะ
วอร์มท้องว่าซั่น
เมื่อจะกินข้าวพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี่สิซื้อหยังเมื่อกินนี่
จังหวะเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งตลาดดงก่อนเนาะมีหยังกินหรือบ่ก็ตลาดหลักสามเนาะ
อ๋อ เดี๋ยว จะไปเลาะเบิ่งตลาดดงอีกพ่อแม่พี่น้องโอ้ย
โดนๆได้มาเทื่อก็หาเลาะ
แม่นๆโดนๆได้มาเทื่อเพิ่นว่า
เพื่อสิได้ เมือ
เนาะ
เลาะจัก2-3ตลาดเป็นได
มาเด้อเนาะผู้ใด FC สามีก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาเด้อ FC
มื้อนี้สิมาเบิ่ง
กินข้าวปุ้นนำกันเด้อ
สามีเพิ่นกินกระปุ้นเนาะเฮ้ยเฮ็ดครับใหญ่อยู่บ่นี่เนาะกล้าเฮ็ดครับใหญ่อยู่บ่นี่
กินเยอะๆกันนะ ยัน FC อยากนำ
คือ แอมคือบ่าวต้านี่บ่ช่างว่าเลยเนาะกินช่างกินกิโลเนาะกับบ่จิตบ่เซียนเพิ่น
กิโลพอกินเสียงดังพร้อม
เบิ่งขอซิมก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะกระปุ้นเหลืองอับทาบเนาะน้ำขนมจีน
แซ่บบ่ ยังเนาะ
โอ้ยคักอยู่เนาะแต่ต้องเติมน้ำตาลจักหน่อย
เพิ่นผู้มักหวาน
มากับสามีอยู่แล้วเนาะแต่น้ำกระปุ้นยังบ่หวานปานใด <laughs> โอ้ย
ขนาดเนาะ จากโรคเบาหวานตายก่อน
ว่าเท่าไหร่เนาะ
เอากินหวานหลาย
อายุยังยืนนำกันได้เนาะ โอ้ยเสียดายแต่บ่าวจิตกับสาวนางเพิ่นบ่มาเนาะแล้วก็บ่าวเซียนเพิ่นนำพ่อแม่พี่น้อง
ถ้ามีบ่ใส่ดอกพอดีละ
เพิ่นก็มีเวียกเนาะเอาไว้ โอกาสหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ผู้หนึ่งถนัดเบิ่งหนึ่งถนัดเบิ่งหนึ่งเอ้า
เนาะ
ตำศอกกันกับบัดนี้
แม่นมันน่ะบ่าวต้านั่งอยู่ข้างพุ่นน่ะมันถึกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ง่ายพอกนะไป
หัวหน้าอยู่หั่นแหละ
เฮ้ยเนาะจักหน่อยจักหน่อยศอกตำกันบัดสิให้กันก่อนซะแล้วเนาะ
มักเผ็ดมักเผ็ดดิบเป็นตากัดแท้นี่
เดี๋ย
กัดมักเผ็ดก่อน
วกิน แล้วเนาะสิออกไปถามแม่ค้าเพิ่นว่าเพิ่นเอาอันปลาหรือเอาอีหยังเนาะเฮ็ดอันน้ำกระปุ้นเพิ่นนี่นะเพิ่นใช้ปลาอิหยังเฮ็ดเนาะ ใส่แซ่บอยู่เนาะปูนานเพิ่น
แซ่บ บ่ได้กินแต่โดนนะคิดอยากเลย
อือหือ
กัดนำบ่
คักๆๆเว้ยกัดนำเลยเนาะแต่บ่กล้ากัดบักพริกดอกพี่น้อง
เพิ่นฮู้กินเผ็ดเนาะ
เนี่ยเนาะ กัดหมักถั่วเนาะถั่วผักยาวเพิ่นพี่น้อง
กินหวาน เสียงหยำ
หยำกรอบๆกรอบๆเนาะ
กรอบแฮงบ่
หน้าสามีเพิ่นค่อนข้างหมอกๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันดอกอันกับแสงแดดเนาะแกก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ
แดด แสงแดดออก ขอพรมา ขอพรปุ๊บหน้าใสปั๊บว่าซั่น
ว้ายเนาะคักกะเลย
ทันใจขนาดโทรมาขอได้เลยินี่
ก นแบบขี้โผแหน่จักหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
เพิ่นผู้บ่อยากเข้าหั้นนะ
อื้อหือ อื้อหือ หมกพริกเนาะ
บ่ตา เห็น ยังให้เบิ่งละ
เห็นยัง โอ้สาวอะ สามีเพิ่นบอกบ่ต้าอีกเนาะว่ามีผู้สาวให้เบิ่งพุ่นว่าบ่ฮ้ายเนาะแม่พี่น้อง
ให้เบิ่งผู้สาว
ใจดีอีหลีเนาะ เห็นผู้สาวเอิ้นให้บ่ต้าเบิ่งอีกว้ายหน่อยบ่ต้าสิไปหยอกเนาะ
ยันบ่ตาบ่เห็นว่า
หน่อยบ่ต้าไปหยอกแม่พี่น้อง
เห็นบ่ตามักเบิ่งหั้นนะก็เลยเอิ้นให้เบิ่ง
อื้อหือ มาเด้อ
กินไปกินมาก็แซ่บเลย ปากก็เป็นขุมแหน่เจ็บปากหน่อยหนึ่ง เผ็ดคักอยู่เนาะปานนั้นยังไปการเอาเผ็ดอยู่นี่ฮะ
เนาะ อื้อหือ
คนที่บ่ค่อยหิวข้าวปานใดหั้นนะ
อื้อหือ
ยังกินกว่าคนหิวข้าวอีก
อื้อหือ เวลากินก็กินบ่อายเนาะบ่ต้าเนาะ อื้อหือมันยังไง
ขออภัยในคำใหญ่เนาะหิวข้าวนะ
ก้อนเลือดได้เนาะเพิ่นเอิ้นก้อนเลือดเนาะ
แม่น
เลือด
บ่ต้ามีม้าพร้อมสามีเห็นม้า
โอ้มีมาผมแม่นความมันจะมีเป็นตาลักอะไรเนาะ
อ๋ออยู่เพิ่นก็เลี้ยงม้าเนาะ
ก้อนเลือดหรือว่าเลือดก้อนพ่อแม่พี่น้อง
จักเพิ่นว่าแนวใด
เอาเนาะ
แสบปากแต่กินบ่ฮัก
น่ะเป็นจังได๋ปะ
กินข้าวมานะหิวข้าวแห้งโลดยำอันปากตัวเองเป็นขุมเลยค่ะเจ็บอยู่
ยำว้ายเนาะ อื้อหื อยำเลยเพิ่นน่ะเนาะ ตอนขอพรบ่ได้ขอให้อันเศร้าไวๆบ่
ขออยู่ <laughs> แต่บ่เซาทันใจเฮ็ดได้ซะ
ขออยู่ไปเลยเนาะ บ่เท่าทันใจบ่ บ่ต้าบอกว่า นอนบ่แลงอันฝันเห็นเลขรางวัลที่1พร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออลืมจูดอันนั้นเนาะแม่นได้บ่ตา400 ล้านเด้ยังบ่ได้จูดเลย
มาจูดอยู่เฮือนเนาะแม่พี่น้องมารุ่นนำกันนะ
จูดอยู่นะบ่
แม่ มารุ่นอยู่เฮือนเบิ่งเฮียแล้วจักเนาะบ่ได้ว่าสิมาจูด
เบิ่งดู สองอันผู้ใด400 ล้านเพิ่นต้องเข้าแล้วตอนแรกนี่
อ๋อ
แต่สมัยเองบ่มักซื้อเลขเนาะ ซื้อแล้วบ่ถูกบ่ซื้อดอกให้บ่ตาผู้รุ่นผู้เดียวเพิ่นน่ะ
บ่ต้ามักซื้อเลขอยู่เนาะแต่ก็ มักซื้อแต่บ่มักถูกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันหยังโอ้แม่นแล้วเนาะมื้ออื่นก็เป็นวันจันทร์เนาะ
อืมนำมาถามหมู่
เลขออกพอดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อวันที่อัน30เลยเนาะ เลขเวียดเลขลาวหลายเลขโพดบ่จักแนวซื้อนำนั้น
มื้ออื่นวันจันทร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเลขออกพอดี ที่ว่าเป็นขาวๆแสดๆหมอกๆนี่ก็แดดเนาะแดดแย่มากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แดดก็เที่ยวบ่เที่ยวแดดอยู่เนาะเพราะมันเป็นครึ้มฝนอยู่มันก็แดดนำหั้นนะ
แม่น ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ กินๆเนาะพอกินพอแล้วเนาะ <laughs> อื้อหือ
ก็ต้องเป็นนำกันบ่
จึงได้ มีพ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นถามหาก็ดีใจอยู่บ่
ดีใจอยู่ที่เฮ็ดคลิปก็มีอัน
ดีใจอยู่เพิ่นว่า
เพื่อนพี่น้องเพิ่นถามหาคิดฮอดอยู่เนาะโดนๆเข้าคลิปนำเทื่อก็ อ่านทุกคอมเมนต์ยิ้มจนแก้มสิแตกพู้นแหล้วเพิ่นว่า
ยิ้มเหมือนแก้มแตกนะ
FC ตาแพงเกินว่ะ
แต่ก็เพิ่นอยากให้บ่าวต้าเนาะ ติดต่อเอื้อยสามีเพิ่นให้พร้อมพ่อแม่พี่น้อง จังได๋เพิ่นยังโสดอยู่บ่ หือ
โสดอยู่
ยังโสดอยู่เนาะยังบ่มีครอบบ่มีครัวพ่อแม่พี่น้อง
แม่นยังบ่ทันมีครอบมีครัวดอก สนใจบ่ไผเด้เนาะจะมาเป็นอันอ้ายเขยเรานี่
เพิ่นว่าติดต่อให้แหน่เพิ่นว่าแล้วก็เอาออกอันกล้องออกคลิปนำดุๆแหน่เพิ่นว่าโยน้องบ่าวต้าก็บ่กล้าหยอกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
บ่มีเวลาคือกันนั่นน่ะก็
โอ้
ไผก็มีเวียกมีงานเนาะโดนๆ
เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พักเทื่อ แม่นเวียกไผงานมันคือว่าล่ะ
คนบ่มีเวียกก็มีแต่บ่าวต้าแหละเนาะ แต่ละมื้อเลาะอยู่
เวียกเพิ่นก็คือเลาะ เวียกอีกแบบเด้เวียกบ่คือกันว่าไผก็มีเวียกคือกัน
อื้อหือกรอบๆเลยพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้แล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเลาะเบิ่งตลาดดงพ่อแม่พี่น้องว่าสิซื้อหยังเนาะมื้อกินเนาะ
แม่น แต่มีอยู่ได้แนวมักถ้ามาตลาดดงนี่ห้ามพลาดเลยแหละ
ไอ้มักหยัง
บ่บอก
อ้อ
บ่บอกไปเบิ่งเองว่า แม่นหยังที่สามีมักในตลาดดงเนาะที่มาทางธาตุโพนแต่ละเทื่อต้องแวะซื้อกินหั้นนะ
บ่บอกเพิ่นเนาะ
บ่บอก
บ่บอกก็อย่าดอกพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> ถ้าไปลุ้นนำกัน
ยังสิฮู้อยู่เนาะ บ่ต้าก็สิบ่เอาเงินค่าโตให้เพิ่นซื้อพ่อแม่พี่น้อง จ้างได้เนาะพ่อแม่พี่น้องจ้างค่าโตเพิ่น
มีค่าโตได้มาเนี่ยก็ต้องอัน เข้าคลิปนำเพิ่นให้สมค่าโตได้นี่
มีค่าโตเนาะ พอคลิปละ 10,000 พ่อแม่พี่น้องพอได้บัตรเติมเงินเพิ่นว่าอุ้ย
พอได้ว่าเติมเงินมาอัน เลื่อนอ่านคอมเมนต์อันพ่อแม่ FC เด้
เนาะ บ่ได้อ่านนั่นคอมเมนต์ว่าต่อไปเดี๋ยวบ่ต้าสิใช้เพิ่นนี่ตอบคอมเมนต์แทนเนาะ อ่านเบิดทุกคอมเมนต์เพิ่นว่า บ่ต้าก็อ่านนะทุกคอมเมนต์คือกันเนาะ ก็ เนาะก็ดีอกดีใจคือกันที่ว่าเห็นพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC เพิ่นคอยให้กำลังใจนะแล้วก็มิ่นกันเข้ามาเนาะ
แม่นที่เพิ่นให้กำลังใจที่
ก็ถ้ามิ่นใดตอบบ่ทั่วบ่ทันเนาะ
ชื่นชอบในคลิปเราเนาะ
ตอบยังบ่ถูกอกบ่ถูกใจก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เหลื่อมตาเนาะทางมันเด่น
ว่า แซ่บอยู่
แซ่บ บ่ได้กินแต่โดนเลยถ้ามาทางโพนนี่ต้องแวะกินข้าวปุ้นก่อน
ข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
ถ้าแบบ ไปท่าดิ่งห้างกับมีเกลือนอีกพ่อแม่พี่น้อง บ่นั้นกันเนาะห้านขายข้าวปุ้นเนาะ
แบบ เป็นแนวกินของท้องถิ่นเลยก็ว่าได้เนาะที่แบบเพิ่นขายตลอดเลยนะ
แม่น
นี่เนาะก้อนเลือด <laughs> กินอ่างก่อน
เดี๋ยวว่าสิป้อน เดี๋ยวว่าสิป้อนนะเนาะ
บ่
เลยแบบเอาอ้างซื่อๆนะ
อ่าง FC ซื่อๆ มีแต่หมู่สิไปญาติก้อนเลือดเพิ่นนะกินซ่า
เบิดแล้วเนาะ
กินไวค่ะ
สามีนะค่อนข้างมักกินเผ็ดพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ตำบักหุ่งมื้อเนาะ
ใบค่อนข้างมักเผ็ดเลยแหละ
เอาว่าบ่ต้าจนหูแดงเลยพ่อแม่พี่น้อง
เผ็ดน้อย
ตั้งแต่ถ้าพ่อเพื่อนไทยแล้วนะ
ยังว่าสิถามอยู่เลยลืมถามเลย
พอดีไทยเมื่อไหร่เนาะ มือทางหน้าสามีเพิ่นไถนาเดี๋ยวบ่ต้าสิไปไถนาซอยเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวถามเฒ่าพ่อให้ก่อนว่าเพิ่นสิให้ไถมื้อใดเนาะ
ไป ซอยเพิ่นคืนก่อนเนาะเพราะว่า
ไปส่งแฮงคือเลยหมู่นะใส่แฮงงานหมู่นะ
แม่น ใส่เงินแรงงานสามีหลายโพดเลยพี่น้อง ถ้าเป็นอันว่าวันพระใหญ่นี่แบบ แทบสิบ่มีบ่อนนั่งเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคนมาหลาย
คนมาหลายเนาะ
แล้วก็พี่น้องชาวไทยนี่ก็เต็มอยู่เนาะ
แม่นขนาด
มีหลาย
พี่ๆอยู่โรงงานที่สมัยเฮ็ดงานเพิ่นก็
โอ
สิมาก้ราบไหว้ตลอดเลยเดะ
เพิ่นก็เป็นคนไทยหรอปะ
แม่นหัวหน้าคน้ไทย
โอ
คนไทยส่วนหลายเพิ่นสิมาคุมงานเด้ก็สิมีหัวหน้าคนไทยคนลาวปนกันหั้นล่ะ
แล้ว ก็เป็นพี่น้อง คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง กินแข่งกันเนาะกับสามีเพิ่น
โอ้ตาหมดปลาเลย
บ่าวต้าตาน้อยแต่ปากใหญ่เนาะพี่น้อง สามีเพิ่นตาโลแต่ปากน้อยเนาะหรือว่าปากใหญ่กันบ่สามีกัน
หิวข้าวบ่ ปากใหญ่อยู่ใดหาว่าเด้อ
ปากใหญ่กันเพิ่นว่าเอ้าก็สู้ๆซะ วีเฮ็ดกันเนาะพี่น้อง
เผ็ด
<laughs> เฮ็ดแล้วบัดนี้ อย่าแล้วเนาะบ่ได้ให้กินกินเองเด้อเนาะบ่ได้คุ้มได้เนาะ
ก็อย่าแล้วหมู่มัก เบิด3-4 หมัก
มาพ่อแม่พี่น้อง อือหือ บ่าวจิตบ่าวแสนก็มาเด้อเนาะ แล้วก็สาวนางสาวสิงคำเพิ่นนำพ่อแม่พี่น้อง
ลืมเอิ้นนะ กินเผื่ออยู่เด้อ
กินเบื่อเนาะ ไปทางไหนมื้อนี้เฮ็ดหยังอยู่เนาะ สามีกับมักอยู่บ่มักทุเรียน หืม
บ่มัก
มักอยู่บ่
บ่
ยันว่าแบบเนาะเป็นผู้สาวจะกินหมักทุเรียนหอมๆอย่างนี้นะ
อย่าว่าฮ้องอะย่างกายหันเขายังแทบสิกั้นหายใจเป็นคนที่บ่มักกินทุเรียนนะ แบบนั่นไงถ้ากินบ่ผ่านสิว่ารสชาติแซ่บหรือว่าแพงก็
โดย
บ่กินเนาะ
สามีเพิ่นนะ
บ่มักกินนะ
บ่ค่อยมักกินทุเรียนพ่อแม่พี่น้องแต่ถ้าเอื้อยเพิ่นนี่มักสุดยอดเอื้อยเพิ่นนี่เนาะ
แม่น เอื้อยมักกินได้เอื้อยนะ
เอื้อยสามีเพิ่นมักกินเนาะ
สิมักบ่คือกันหั้นนะ
เอ้าถ้าผู้ใดอยากเป็นอ้ายเขยหรือว่าอยากเป็นลุงก็ฮิปเผามาเอาใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิบ่ทันเนาะ
ซื้อทุเรียนมาฝากเด้อ
ซื้อทุเรียนมาฝากนะ เพิ่นก็ให้บ่าวต้าเนาะชวนออกคลิปอยู่
ซอยมาซอยมาแห่งแดดเนาะ
แต่บ่าวต้าก็แบบ บ่มีแนวสิเฮ็ดคอนเทนต์น่ะนะก็เลยแบบ บ่กล้าลิ้นกับเพิ่นปานใดแล้วเนาะ เพิ่นบ่ฮ้ายบ่ซำนี้
บ่ให้ดอก
เออบ่ฮ้ายดอกนะ
หรือว่าไปถามเองบ่
เป็นจั่งใดนิสัยเพิ่นแบบมักคนแบบใด
อ๋ออันนี้ก็เดาบ่ถูกเด้อ
โอ้เดาถูกเลยเนาะ
แล้วแต่
แต่คือสามีแต่คือสามีเพิ่นนี่ฮู้แล้วว่ามักคนแบบใดเพิ่นพี่น้องมักคนแบบบ่าวต้าเนาะ
เอื้อยเนาะเพิ่นก็มักในสไตล์เพิ่นเว้า บ่เป็นโพดพี่น้องเด้
<laughs> บ่หยอกกันซื่อดอกได้ใจเพิ่นเอ้ยเนาะจักว่าอันคบแขวอยู่จักเนาะ
ลงตัวเองเปล่า
<laughs> อ่ะแต่ฉันมักคนแบบใดอ่ะ หือ <laughs>
คนข้างๆเท่านี้แหละเนาะ
เออคนข้างๆแค่นี้มันรอดอยู่เนาะสงสัยยันได้ย่างเมื่อพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้ติดรถเพิ่นมาหั้นนะสิขัดเพิ่นบ่ได้ใดยันได้ย่างเมือ
<laughs> เบิดอะเนาะผู้ใดเบิดน้ำหลังจ่ายเด้อ
เฮาจ่ายเจ้าจก
บ่มีกันแล้วเนาะแต่อยู่ว่าคนแพ้เนาะคนแพ้ก็ต้องจ่ายแล้วบ่
บ่แล้วบ่ได้พนันแต่แรกว่า ไก่หมดคือกันเลยเด้
สดคำสุดท้ายเนาะเพื่อพ่อแม่พี่น้อง FC พ่อแม่พี่น้อง
เสียงสดน้ำเพิ่น
โอ้สุดยอด
นั่งท่าเด้อ
ขออนุญาตกินน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อย่าสมัครน้ำมาใส่หมูเด้อ
สามีเพิ่นอยากกินน้ำเพิ่นปากเพิ่นเนาะเดี๋ยวสิซื้อให้กินใหม่เว้ยพี่น้องเอ้ย
ยังเฟซอยู่นี่ ซื้อมาแทนโลด ใกล้สิหมดแล้ว กินยำ FC
สามีค่ากินแบบบ่ว่าบ่ว่าเลยเนาะนี่
กำลังกินแซ่บกินนัวเนาะ
กำลังกินแซ่บกินนัวจึงได้ปลาหมึกนะยังอยากอยู่ว่าปลาหมึกนะ
เอากระยากอะไรเนาะกันแนวของหมักว่า
ของมักเพิ่นน่ะเนาะได้ยินข่าวว่าโอ้ยมักปลาหมึกแฮง
กินได้ตลอด หมึกแบบทุกชนิดกินได้ทุกหมึกเลย พอเป็นคนมักกินปลาหมึกหั้นนะ
มีน้ำขายอยู่บ่ อันนี้เนาะ เอาให้ขวดนึงเด้อ ขวดน้อย เอ้ย จักว่าแม่ค้านี่ก็โสดอยู่จักเนาะพ่อพี่น้อง
แม่ค้างามปานนี้เนาะต้องโสดบ่จ๊ะ
เนาะแม่ค้ากะงามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนาะเดี๋ยวบ่าวต้าสิไป
งามแถมใจดีที่รถอันคาข้าวปุ้นให้อยู่บ่จักเนาะ
เดี๋ยว แม่เดี๋ยวบ่าวต้าสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ่งทางหน้าร้านเพิ่นว่าเพิ่นขายอีหยังแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินเนาะโอ้ย ครับใหญ่ๆอยู่นี่โอ้ย
ใกล้สิหมดแล้วใด
เนาะโอ้ย โอ้ยเผ็ดแล้วเพิ่นว่า
เฮ็ดแล้ว
<laughs> โอ้เนาะนี่ทางหน้าร้านเพิ่น <laughs> สบายดีเนาะสบายดีผู้ยังต่ำบ่นะโอ้ต่ำหง โดยโอ้ยผู้ใดมาทางธาตุโพนกะ นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมาลองซีมเบิ่งเนาะถ้าบ่าวต้า ว่าบ่าวต้าพอเอาก็ได้แซ่บอีหลีได้พ่อแม่พี่น้องน้ำกระปุ้นนี่เนาะ นี่ก็สิมี ปิ้งไก่นี่แล้วก็ ปิ้งอย่างพ่อมนี่ปิ้งนกกระทาบ่เอื้อย เนาะ จัก ก็สิขออนุญาตเอิ้นเพิ่นเอื้อยแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าเอิ้นผิดเนาะห่วยเนาะเพิ่มค่ากระปุ้นขึ้นบ่แห้งแล้วนี่เนาะ <laughs> โอ้เหยื่อนี่เนาะมีปีแน่พ่อแม่พี่น้องมีผักกะหล่ำแน่ แล้วก็มีผักหลายชนิดอยู่ผักหอมผักแบบ หอมแก้มหอมกับนี่แหละ จังได๋อิ่มแล้วบ่บาดนี่
บ่อิ่มก็หมดแล้วเนาะ
ห่วย
บ่อิ่มก็กินจนหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวว่าอิ่มบ่เป็นนะ
อิ่มแล้ว
แต่เก่านี่เนาะเคยซื้อเมื่อเฮ็ดกินอยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้องตอนนั้นเพิ่นเฮ็ดเองกับมือเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นอีกแม่ครั้งแรกในชีวิตที่ได้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
<laughs> เบิด 2ถ้วยแซ่บอยู่เนาะ
เป็นได้แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่แสดงว่ากินได้
แซ่บอยู่พ่อแม่พี่น้องแต่แบบคือจะเว้าแหละคือเพิ่นเว้าเนาะถ้าบ่ได้เสียเงินแหละแบบกินก็คือบ่คักกันนะถ้ากินบ่ซื้อบ่เสียเงินแหละ
บ่แซ่บส่ำมากินอยู่ร้านเพิ่นเนาะ
แม่นเพราะว่าเฮาซื้อมาอยู่เฮือนแหละมันหลายแล้วเด้เนาะ แบบพอบ่
แม่นอิ่มตั้งแต่ตอนนั้นเฮ็ดแล้วแหละเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกะ
คนในเฮือนนี่เนาะผู้ที่มักกินแบบจอบๆแจ๊บๆนี่คือเฒ่าพ่อเพิ่นแล้วก็กับสามีเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น คนกินหลาย
กินหลาย
ก็เลยตัวอ้วนตัวใหญ่ขึ้นกับเฒ่าพ่อแหละ
แต่รอดไปเนาะบ่ต้าให้แน่แต่เพิ่นบ่มักทุเรียนแต่มักทุเรียนนี่โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแพงเนาะ
จั่งใด ทุเรียนแพงแล้วอัน ใครแต่บ่มักเนาะ
สงสัยคือสิได้ไปลอยแล้วจ้ะ อันนี้รอดไปเพิ่นบ่มัก <laughs> แต่ถ้าเอื้อยเพิ่นนี่เนาะถ้าเอื้อยเพิ่นถ้าสาวแม่มเนาะเพิ่นชื่อแม่มเนาะ
บ่มักกินแรงโพด แม่นซื้อแม่น
อันน่ะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องแพงก็ซื้อแล้วนะ โดยเบิ่งถามเพิ่นก่อนน้ำข้าวปุ้นนี่เอาปลาหยังก็เอื้อยเฮ็ด
ปลานิล
โอ้ปลานิลเนาะ มื้อนั้นเจ้าเอาปลาหยังเฮ็ด ปลาดุกบ่
ปลาดุกแม่นบ่
ปลาดุกเลยเนาะ แม่นแล้ว ปลาดุกอันใหญ่ๆ อะเนาะ
แม่นๆ ปลาดุกพันธุ์
แม่น
ปลาดุกกะคันเฮ็ดแซ่บกะแซ่บ
โอ้ นั่น
ปลาดุกนาเฮาแฮงแซ่บ
โอ้
อันนี้ปลาดุก
แต่เอื้อยก็เคยอันนี้คือกันบ่ เคยเอาปลาดุกเฮ็ดกันบ่
แต่เฮ็ดขายน่ะบ่เคย
เออ เนาะ คักๆๆ ซั่น โอเคเด้อซั่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ค้าชื่อจังได๋เด้นี่เนาะ โอ้ แม่ค้าชื่อซ้อนบ่ หรือชื่อซ้อย
ต้อย
โอ้ ซ้อย สาวซ้อย พ่อแม่พี่น้อง
ชื่อต้อยว่า
ซ้อยเนาะ
ซ้อยหรือต้อย
ซ้อย
แม่นซะบ่
เออ น้อย โอ้ยเนาะ
โตตอ โตตอ บ่าวต้า
เออ สาวต้อย
แม่น ไปเช็คหูใหม่เด้อ แม่ค้าบอกหลายเทื่อยังว่าสิขึ้นราคาข้าวปุ้นนะจักหน่อยนี่
ถามเพิ่นอยู่นี่ถ้วยเท่าใดนี่ซั่น
ถ้วยเท่าใดน้องข้าวปุ้น
เออ ถ้วย 10,000 นี่ซั่น
กับน้ำ
รอดไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปได้ ยังขึ้นราคาบ่
เอ้าเนาะ ยังขึ้นราคาแล้วซั่น
เขาโห แม่ค้าสิขึ้นราคาแล้วจักหน่อยนี่
ส่ำจ่ายค่าโตให้แล้วสิบ่จ่ายอันค่าข้าวปุ้นเนาะ ส่ำจ่ายค่าข้าวปุ้นแล้วสิบ่จ่ายค่าโต พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่แล้ว ต้องมีค่าโตต่างหากไงนี่
นี่เนาะ ให้สามีเพิ่นจ่าย ถือว่าบ่าวต้าจกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นจก
โอ้ย สามีเนาะ
จ่าย แฟร์แฮงอีหลีวะ
กะบัดนี้กะพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเมื่อพบพ้อกันในคลิป
EP หน้า
หน้าเนาะ
ยังมี EP หน้าอีกหลาย EP เลยแหละ
EP หน้าเพิ่นว่า
อันนี้เป็น EP 2 เนาะ EP 1 คือพาไหว้พระ อันนี้เป็น EP 2
EP 3 อันนี้อยู่ตลาดดงบ่บัดนี้โอ้ยเนาะ
แม่น EP 3 น่าสิไป
เอ้ย โอเคซั่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าติดตามรับชมนำกันเด้อเนาะ จังใดก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่ว่าเข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปเนาะ แล้วก็ทั้ง FC ของสาวมีบ่าวต้าแล้วพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เอาคลิปเพิ่นลงยามใดนี่ โอ้ย ถามหาแต่สาวมีเพิ่นเนาะ บ่าวต้าโลดตกรุ่นเลยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ก็โอเคซั่นเนาะ เอาไว้พบพ้อกันหน้าในคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้อง ก็สิได้ขอกล่าวคำว่า สบายดี
สบายดี
โดย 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 เนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ